สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่ารถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้านากาโน่นะครับนากาโน่ เอ็น ที สามหนึ่งศูนย์ ดี ไอ นะครับผม อันนี้เป็นขนาดสามสิบเอ็ดแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับ อ่า เป็นรถตัวเปล่ามานะครับ เป็นรถตัวเปล่า ตัวนี้เป็นรถตัวเปล่าสามสิบเอ็ดแรงม้า อ่า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นโฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่า ก็สภาพก็ เดิมๆครับเพิ่งมาถึงครับ คันนี้จะเป็นรถหน่วยงานหน่วยงานเทศบาล จัดจำหน่ายออกมานะครับ เป็นรถของเทศบาล ก็สภาพก็การใช้งานก็ไม่สมบุกสมบันครับตัวนี้สภาพสวยๆเลย สีสันเดิมๆเลยนะครับ รถเพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้ล้างเลย ก็เอามาผมเพราะรถจอดนานนะครับอันนี้ผมเอามาล้างระบบ ล้างระบบ โลโซล่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เช็คไฮดรอลิก แล้วก็เอามา test ให้ดูนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างครับยังไม่ทันได้ล้างแต่ว่าระบบใช้งานได้ปกติเลยครับเครื่องดีมากเครื่องดีมาก โฟวิวใช้งานปกตินะครับไฮดรอลิกหลังยกขึ้นลงปกติ
พี ที โอ
อ่า ทีนี้ก็ใช้ไถได้ใช้ ปั่นโรตารี่ได้พรวนดินได้นะครับลากเทรลเลอร์ได้หมด พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลาก ลากหกล้อได้ราคาพิเศษย่อมเยาครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคานี้อ่า ถือว่าเป็น ราคาพิเศษเลยนะครับเอาไปตัดหญ้าก็ได้เอาไปไถนาก็ได้ครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ